สวัสดีครับ มาแนะนำรถที่หลุดจองนะครับ คันนี้เลขไมล์สามหมื่นเท่านั้นนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ สี่ประตูตัวสูงนะครับ เกียร์ออโต้ สองจุดสี่ อี นะครับ มีแบบแครี่บอยให้ด้วยนี่นะครับ คันนี้หลุดจองนะครับ เลขไมล์สามหมื่นเท่านั้นนะครับ ไมล์น้อยมากนี่ นี่นะครับ มีแครี่บอยมาให้เรียบร้อยเลย จดลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะดูภาพมุมกว้างกันก่อนนะครับ คันนี้หลุดจองแล้วนะครับผมแซมก็เลยรีบมาแนะนำเผื่อมีคุณลูกค้ามองหาอยู่นะครับนี่ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ยกสูง นี่นะครับ ลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับ ปี สองพันสิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผม นี่นะครับ สวยครับ คันนี้แซมดูให้แล้วครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ทั้งคัน พวกรอยเบาะพวกที่เลอะๆเนี่ยแซมจะเก็บงานให้ก่อนส่งมอบแน่นอนนะครับ ก็คือจะมีร่องรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนี่ครับ รอยขนแมวต่างๆเนี่ยแซมเก็บงานให้นะครับ ดูด้านท้าย นี่นะครับ สวยๆเลยทะเบียน สามสามหนึ่งเจ็ด นะครับ มาดูยางกันนะครับ เป็นยางบิสโตนนะครับ ยางปีอะไรเอ่ย ปี ยี่สิบสาม นะครับ สัปดาห์ที่ สิบหก โอ้โห ยางต้นปีนี้เองนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ นี่นะครับ สามสามหนึ่งเจ็ด นะครับ ตรวจสอบเลขไมล์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าใช่ สามหมื่น ไหมนะครับ นี่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับ หลุดจองเรียบร้อยนะครับ ว่างคันนี้น้อยที่สุดแล้วนะครับ คันนี้คันเดียวนะครับ ที่ไมล์น้อยสุดแล้วนะ ตอนนี้ที่แซมมีนะครับ กุญแจมีให้ สามดอก นี่ครับ นี่กุญแจสำรองแบบไม่มีรีโมท แล้วก็รีโมทสองดอกนะครับ หาอยู่เนี่ยรีบเลยนะครับ ใครที่หาไมล์น้อยๆ เกียร์ออโต้ยกสูงนะครับ ปี สิบแปด มีแครี่บอย แซมแนะนำคันนี้เลยครับ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์ สามหมื่นสามพัน ราคาเงินสดก็ราคา สาม ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รวมแวตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แซมแถมรับประกันเครื่องกับเกียร์ให้อีกนะครับ หนึ่งปีหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรนะครับผม นี่แซมอยู่บางพลีสมุทรปราการนะครับ สี่แยกคลองขุดนะครับ มาไม่ถูกโทรหาแซมเลย ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับผม นี่ย้ำราคาอีกครั้งครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ สามหมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับ เบอร์โทรติดต่อแซม ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับผม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ติดตามให้แซมด้วยนะครับ สวัสดีครับ